ไม่เราเนี่ยล็อก
อ๋อเราใส่นาทีเราใส่เรา
โอ้ไม่ช่วยเลย
โอ้อีไง
หรือว่าซึ่งรู้มั้งเนี่ย
เมื่อมันได้อกเลย จิตใจ ไม่เลยนี่เลยเนี่ย
ดูดิ
แต่ต้องไปตักตู้นู้นก่อนตักตู้มัน
ยาวเลยแต่ว่านะ
ก็มาว่าอยู่ได้ มาว่าที่ศาลาดูได้เลย ลงน้ำมันตั้งอยู่ที่ใบ
ถึงรถไฟนะ
เออ
เดี๋ยวนะครับ ขออีกนิดนึง
กิน กินก็ลืม ว่าลืมมันไล่ทิ้งยังไง มันติดฟันนะ
ป้าเธอนี่ศักดิ์สิทธิ์มากเลยนะฉันถ่ายเธอไม่ได้สักรูปเลยเธอดู คนอื่นใช้หมดเลยนะ ส่งไปแบบเบลอๆนะจ๊ะ เธอดูนะจ๊ะเธออยู่นิ่ง
เอาตุ้งมาใส่ข้างย่าเนี่ยไปให้กันได้
ๆหมดแล้วว่าขนม เมื่อกี้เหมือนป้าไม่เหมือนไม่ได้ทำเลยอ่ะหมดแล้วเหลือแค่นี้ละ เร็วมาก เมื่อกี้เธอเจาะแบบเห็นแบบไม้ที่เป็นแบบ
ไม้
ใช้ไม้ทั้งหมดเลยนะเออพ่อของเขาเขายังคงใช้ไม้กลัดอยู่
กลัดเหรอ
ไม่ได้ใช้แม็กไม่ได้ใช้อะไร
ห่อหมก20 บาท
ในอำเภอเกาะยาวไม่มีที่ไหนนอกจากที่นี่นะ
ส้มควายแปรรูปของพิรดา นานแล้วค่ะเดี๋ยว
กิโลสมมติว่า100 กิโลแค่เอามากินแค่20 โลตากเก็บไว้กิน
ฮะมะพร้าว สังขยาสองอร่อยจริงเออ
เราอยู่กันที่ร้านมะสาว คอนนะ มะสาวคอนนี่ก็มาจากคนนครมาเปิดร้านอยู่นี่กว่า 50 ปีนะครับ วันนี้ก็มาดื่มกาแฟดื่มชาร้อนยามเช้าๆซึ่งที่นี่ก็ยังคงความเป็นธรรมชาติแบบบ้านๆลูกทุ่งลูกทุ่งนะครับ ซึ่งก็มี วัสดุอุปกรณ์ต่างๆนะครับที่ผลิตจากธรรมชาติทั้งนั้นไม่ว่าจะเป็น เรื่องข้าวเหนียวนะเราก็ใช้ใบตองนะครับ แล้วก็กลัดด้วย ทางมะพร้าวก้านมะพร้าวนะครับส่วนในครัวนี่ก็ไปดูแล้วก็จะเป็นเตาถ่านไม้ฟืนเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ยังคงความเป็นธรรมชาติสไตล์เกาะยาวบ้านเรานะครับซึ่งอำเภอเกาะยาวก็เป็นอีกอำเภอหนึ่งนะครับที่เราเน้นเรื่องของการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์นะครับวัสดุอุปกรณ์ต่างๆก็ล้วนแล้วมาจากธรรมชาติทั้งสิ้นไม่ว่าจะเป็นใบตองนะใบตองนี่มาจากใบกล้วย พอพ้นจากต้นแล้วก็จะเป็นใบตองนะครับข้าวเหนียวต่างๆยัง5 บาทอยู่นะครับเนี่ยที่อื่นเขาเป็น10 20แล้วนะครับเนี่ย แต่วันนี้เรายังคง5 บาทอยู่นะครับเนี่ยนะครับ5 ปี 10 ปีก็ยังเนี้ยนะปีหน้าก็ยัง5 บาทนะแต่อีก5 ปีข้างหน้าไม่แน่เป็น10 <laughs> แต่นี่ยัง5 บาทอยู่นะครับเป็นอะไรนะเป็น <coughs> ดูก่อนว่าเป็นอะไรอ้าว ข้าวเหนียวสังขยา
และที่คุณนายเป็นมะม่วง
นะครับ เอาส่วนนี้เป็นข้าวเหนียวมะม่วง เป็นเมนูยอดฮิตของฝรั่งนะครับ ลอง
ไม่ดู แล้วร้านนี้ขายทุกอย่างด้วย
อร่อยอร่อย
เป็นไงคะรสชาติ
โอเค
สมกับเป็นร้านดังของเกาะยาวนะคะ
เนี่ยที่สำคัญไม่หวานมาก
ในราคา5 บาทคุ้มมาก ใช่ใช่ใช่
เพราะเนี่ย
แล้วข้าวเหนียวไม่เหนียวไม่เปียกด้วย
ไม่เหนียวไม่หวานมากนะ ผมเป็นคนที่ไม่ชอบหวานมากเพราะตัวเองมันหวานอยู่ในตัวอยู่แล้วไง